I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับ Jurassic World Evolution 2 ซึ่งผมก็ได้ทำการปล่อย Velociraptor ลายสีฟ้าอย่างเจ้าบลูเข้ามาในสนาม Battle Royale ของไดโนเสาร์ทุกสายพันธุ์ ที่อยู่ในสนามประลองแห่งนี้ ที่เดี๋ยวจะปล่อยตามมาที่หลังครับ จะรอดหรือจะร่วงและบลูจะเป็นตัวสุดท้ายได้หรือไม่ก็รอดูครับ ตอนนี้นะครับ นักสู้ทุกคนก็พร้อมประจำที่แล้วครับ จากนั้นเราก็จะมาล็อกมุมมองเป็นเจ้าบลูเลยครับ ก่อนอื่นเราจะต้องกดไปที่ตัวบลูอย่างนี้ แล้วข้อความมันก็จะ เจ้าบลูไม่มองเป็นมุมมองไปเลยและตอนนี้เหมือนมันกำลังจะวิ่งไปไหนสักอย่าง
Do I want the dinosaurs to fight?
เพราะว่ามันน่าจะไป
No. But do they want to fight?
คู่ต่อสู้ครับและตอนนี้มันน่าจะ เห็นคู่ ต่อสู้แล้ว
For some, it is what they were born for, what they live for, and what they're willing to die for.
คู่ต่อสู้ที่ ว่า บอริโอนิกนั่นเองบลูกระโจนใส่
That is a purity that few humans have.
บาริโอนิกอย่างบ้าคลั่งกระโดดก็เอาบลูกระโดดลงมาแล้วบลูกระโดดขึ้นไปอีกบลูกระโดดลงมาเอ็กโคเข้าไปลุมเอ็กโคเบต้าชาลีเข้าไปลุมบาริโอนิกอยู่ครับจังหวะนี้ครับบลูก็มีเชิงดูเยอะเอออ้าวเรียบร้อยล้มตายหนึ่งอ้าวบาริโอนิกตัวนี้ก็ตายเหมือนกันโดนฆ่าโดยทีเล็กมากินอย่างสบายใจรู้นี่ตอนนี้สไปโนซอรัสสู้กับโรเบลต้าคือป้าเล็กซี่มาแล้วอย่างนี้เอากดไปแล้วตอนนี้นะครับคู่ต่อสู้ก็วิ่งหากันวุ่นเลยครับโอ้อาโควา คู่แบบยาวๆอ่ะบลูเลย เพราะบลูต้องเลือกคู่ที่บาดเจ็บด้วยนะ บางตัวนะ เอาคู่ด้านหลังก็ไล่กันอยู่ อ้าวเฮ้ย เซราโตกับป้าเล็ก เปิดก่อน ป้าเล็กเปิดก่อนครับจังหวะนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆสิ เอาครับจังหวะนี้มาดูคู่นี้แล้วกัน เขาไป ต้องเขาไปเปิดก่อน ป้ากัดอีกแล้วกัดอีกแล้วกัดอีกแล้วอุ้ย5ตายแน่ๆไม่รอดหรอก เซราโตเลือดเหลือ5โอ้โหสภาพ แรงนักหนา เอ้ายังสวนได้ยังสวนได้เซราโตยังสวนได้เอ้า อินดูมินัสจดจดจ้องจ้องเรื่องใครก็ไม่รู้ปักเรียบร้อยเอ้า โทริกิโนค่ามาเชียร์แคนโทโซลัสไปแล้ว ตอนนี้ ถ้าตัวไหนที่สู้ไปแล้วแล้วไม่เจอก็แปลว่าตายแล้วนะพอดีถ้าเกิดมาสู้พร้อมกันอย่างเงี้ยมองไม่ทันหรอก ตอนนี้ แบบคาคาโรดอนโทซอรัส อ้าวบลูวิ่งไปหาใครไม่รู้นี่ตอนนี้ อ้าวด้านหลังก็ เอ้า อันโลซอรัสกัดกันเอง น่าจะแย่งหัวหน้าฝูง ดูก็มานอนเนียนเลยนอนเนียนเลยนอนเนียนเลย อ้าวตอนนี้อาโคคันโทซอรัสสู้กับเซราโตซอรัส ใครจะเปิดเมื่อกี้อาโคเปิดไปก่อนแล้วจะได้สวนไหม จะได้สวนไหมเซราโต อ้าวต่างคนต่างแยกไม่ได้สวน อันนี้ยังหาคู่ไม่ได้อีกเหรอ เอาวิ่งไปแล้ว โอ้โหวิ่งมาเจออัลติมานี่แชมป์เก่าเรา ซึ่งอัลติมาก็ยังอยู่ดี เอาบลูมากินน้ำแล้ว ด้านหลังก็เล็กซี่ก็คำรามอยู่ ด้านหน้าก็โขอะไรก็ไม่รู้ อ้าว เรียบร้อย ตอนนี้บลูเราพุ่งเป้าไปที่เซราโตซะแล้วครับ อ้าว เรียบร้อย พุ่งเข้าไปกัดเลยนะ เซราโตกำลังยืนอยู่ดีๆ โดนเฉย ตอนนี้นะครับ เรียบร้อย ล้มไปแล้ว เซราโต เอ้า กระโดดใส่กันเองทำไม อ้าว กระเด็นเลย บลู เอาฮะ พอเวลาบลูสู้เสร็จ มันก็จะวิ่งแยกออกจากกลุ่มไป ไปไหนก็ไม่รู้ เอาวิ่งไปอีก ด้านหน้าก็ทีเล็ก น่าจะเพิ่งฆ่าอาเบโตซอรัสตัวที่2ไป ตัวแรกยังไม่ตายมั้ง เห็นเดินอยู่เลย เอาเกิดการต่อสู้กันระหว่างคาโนทอรัสกับป้าเล็กซี่ อ้าว แล้ว โอ้โห ที่ได้กัดกอด คาโนกัดกับ อ้าว เรียบร้อย สูสี เฮ้ย คาโดนี่มันเล็งทุกตัวจริงๆนะ พวกตัวใหญ่ๆโหดๆมันเล็งนะเนี่ย เราเล็กซี่แอบนอนอยู่
ด้านหลังทีเร็กซ์จะเล่นคาโน่แล้ว
บลูเดินต่อไปอีก สไปโนซอรัสเดินมากินน้ำครับจังหวะนี้ เอานะ บอกแล้ว มันยังรอดอยู่ อัลเบโตซอรัสตัวที่1เนี่ย จ่าฝูง ด้านหลังแม่งจ้องอะไรกันอยู่ เอ้ย ด้านหน้าจ้องอะไรกันอยู่วะ นี่ จ้องกันไม่หยุด จ้องกันไม่หยุด อ้าว จังหวะนี้นะครับ เอา คาโนทอ คาโน คาโน คาโนวิ่งมากดตีนนี่แหละ คาโน บลูวิ่งหนีเลยเอาวิ่งกลางเล็บไปไหนไม่รู้ วิ่งผ่านไทรเซราทอปไป ด้านหลังสไปโนซอรัสก็สู้กับ เซราโตซอรัสอยู่เรียบร้อย ตาย หักคอเรียบร้อย โดนเหมือนทีนี้เลย กลับมาทางฝั่งของพวกแรปเตอร์กันนะครับ ตอนนี้บลูก็อ้าว เอ้า นี่ไง อ้าว เรียบร้อยกระเด็น วิ่งเข้าไป วัด อเบโตซอรัส บลูเอาไง เอาบลูกระโดดเกาะ เอาโดนหางฟาดไป เอากระเด็นเรียบร้อย ลุกขึ้นมา บลูลุกขึ้นมาเว้ยตัวนี้ วิ่งไป กระโดดเกาะ 3 ตัว อู้ เอ้า มันก็สะบัด เอาเรียบร้อย กิ้งครับ อาเบโตกิ้งครับ บลูลิ้นพัน เรียบร้อย ต่อไหม ไม่ต่อ อ้าว ยอมว่า เหนื่อยสิ รออะไรครับ ตอนนี้บลูก็ลุกขึ้นมา อ้าว ตอนนี้ไปที่อัลติมา นะครับ ตัวนี้ตบ จับ ฟาด เรียบร้อย อโลซอรัสตาย ไปแล้ว2ตัว โห บลูรอดไปได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย บลูเก่งเกิน เอาร้อง เอาเดินมาเจออินโดมินัสด้วย สวยแล้วมึง
ด้านหน้าเล็กซี่กำลังซ้ำอเบโตซอรัสอยู่ พักได้ไม่ถึงนาทีเลย
เอาเดินมาเจอเอา อินโดมินัสกับอัลติมา อัลติมาแรง เอาเรียบร้อย บลูเข้าไป โจมตีใส่ เทอริซิโนซอรัส เดลต้าเอ็กโคโดนละ กระเด็นเลย บลูยังรอด บลูไม่โดน บลูกระโดดลงมาก่อน บลูวิ่งวนใช้สูตรวิ่งวน เดลต้ากระโดดเกาะหน้า เอาโดนเวียงไป บลูกระโดดไปอีก เอากระโดน สลัด เอากระเด็นมาเลย อุ้ยไกลเลย ได้อยู่สำหรับเทริซิโน เอาแต่ก็บอกแล้วว่าคงมีคนตาย นั่นไงว่าแล้วเทริซิโนมองไปละ มองอะไร มองเค โห
เรียบร้อยครับ อาเบโตซอรัสโดนฆ่าไปแล้วอ่ะ โดนฆ่าด้วยน้ำมือของทีเล็กเล็กซี่ ด้านหน้าคาโนทอรัสก็เหมือนกำลังจะคูแอนคิโลซอรัสอยู่
ที่มากินน้ำ ตอนนี้ เอาคาโน่ไปเล่นเล็กซี่แล้ว คาโน่มิ่งบวกเลยนะบวกเก่งมากเลย คาโน่เปิดก่อนเอาบูวิ่งเข้าไปเอาไงจะแจมไหมไม่แจม เกมนี้มันมีโหมดลุมไหมอ่ะถ้ามันมีโหมดลุมใครรู้ก็ช่วยบอกได้นะครับ อัลติมาสลัดตอนนี้สู้กับพี่ดุสไปโนอ่ะ เอ้า มาเล่นกันอะไรตอนนี้ ศพเต็มเลยเอาพี่ดุรอดวะ เอาแปลว่าอัลติมาตายเหรอ มีสิทธิ์
ไดโนเสาร์ตอนนี้ก็เหลือกันอยู่ไม่กี่ตัวแล้วครับ อ้าวบลูมานอนข้างซาโก อ้าว อัลติมาสลัดมา นอนข้างๆ เฉยเลย อัลติมาสลัดลุกขึ้นมาแล้วตอนนี้เอาคาโน่ก็ขู่อินโดมินัสเฉย เอาอินโดมินัสวิ่งไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยตอนนี้ เอเดเรมัสไปสู้กับเล็กซี่ แล้วแต่วันนี้ครับบลูเดินไปดูมวย ใครจะชนะ เอ้า ทั้งคู่ชนกัน ชนกันอีกรอบ โอ้โหเดินเรียงกระบวนเดินเรียงขบวนเข้าไปเลย อ้าวทีเล็กเป็นฝ่ายหนีว่ะ อินโดมินัสเล็กชนะ โอ้โหแรปเตอร์ด้วยเอ้า ดูมาทำหน้าขู่บู โอ้บูก็ขู่อะไรสักอย่าง เอาขู่ทีเล็กเฮ้ย ดูท่าว่าจะกลัว กูเดินไปเรื่อยเปื่อยเอาแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งไปไหนดูสิ ใครโลเลือดอีกวะ นั่นไงเรียบร้อย นั่นไงว่าแล้ว ทีเล็กตัวที่สองโดนแรปเตอร์บลูเข้าไปฆ่า ดูซิเขา จะรอดได้ไหม ลุมขึ้นไปเอ้าหูยลอยข้ามหัวอินโดมินัสไป เอาบูลุกขึ้นมายังไม่ยอมแพ้ กูอีกเอ้า อ้าวเรียบร้อยป้าเล็กซี่ ตัวที่สอง number 2ตายไปแล้ว มองเท่ง เฮ้ยพี่ดุยังรอดอีกเหรอ นี่ยังรอดจริงด้วย เอาเล็กซี่กับ โอ้เฮ้ยพี่ดุจะสู้กับออติมาว่ะ อ้าวแรปเตอร์หยุดพอดีจังหวะนี้เอาดูสิครับรออะไร ก็จะชนะ จังหวะนี้ เอ้าออติมาเปิดเข้าไปแล้วปั๊บอ้าวตายเฉย ล่วง อินโดมินัสเล็กสู้กับ ลุงบักเอ้ยปาโด ตาย เรียบร้อยปาโด ตาย
There is an ironically tragic quality to seeing a dinosaur that has been brought back from the dead die.
บลูก็ยังหาคู่ ต่อสู้ไม่เลิกเลยเนาะ
But death has unfortunately come for one of our animals. Clear the carcass from the enclosure before it can spread disease.
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ววิ่งไปไหน วิ่งเข้าป่าฮัลโหล อินโดมินัสยังรอดเว้ยอัลติมาสารัสยังรอดเว้ย คาโนตายยังวะ อุ้ยมามองหน้าเอาหนีดีกว่า เอา เรียบร้อยอะไรน่ะ แองคิโลสู้กับตัวอะไรสักอย่างอยู่จำไม่ได้มองไม่เห็น เอาอัลติมาซอรัสนอนอยู่นู่นตายหรือนอนก็เอาตายไทรเซราทอปยังรอดเฮ้ยเท่ เอาแล้วเอาแล้วอาโคไปสู้กับ อโลซอรัสละไม่ใช่คาโนทอ คาโนทอเปิดก่อนอีกแล้วโอ้โหกระทิงดุเว้ยเฮ้ย เอาแล้วมันจะได้เป็นรัก อาโคเปิดสวนกลับเข้าไป เอาไงครับคาโนจะได้สวนไหม ได้สวนคืนไปเนาะ อะไรเนี่ยอัลติมาซอรัสอีกแล้วสู้กับ ไทรเซราทอป โอ้ยอาโคแพ้ได้ไงเนี่ย อาโคแพ้คาโนทอเรสได้ไงเนี่ยคาโนทอเรสตัวนิดเดียว โอ้ย เอ้า ดูมานอน อ้าว ชาลีก็มานอนด้วยเลยสินะอ้าวไม่นอนวะ สงสัยพวกนี้ก็เดินหาคู่อยู่สู้เหมือนกัน เอา อินโดมินัส มองไปทางไหน ดูท่าว่ามันจะเล็งไทรเซราทอปตัวหนึ่งอยู่ มันวิ่งเข้าไปหาแล้ว อาจจะเปิดก่อน ตาย หนึ่งตัวไทรเซราทอป โดนเปิดก่อนไปแล้วครับ จะได้สวนคืนไหม เอาได้ควิดกลับได้ควิดกลับ เอาพุ่งกระแทกกันพุ่งกระแทกกันเอาเลือดโลทั้งคู่ เอาอะบลูไปหาใคร เรียบร้อยอ้าวซ่านักคาโน่นี่ ดูซิจะรอดไหมเจอแก๊งบูเนี่ย อ้าวเรียบร้อยเซ หล่นลุมเข้าไปบูลุมเข้าไปอีก บลูกับเอ็กโคลุมเข้าไปอีก อ้าว เรียบร้อย เซดิ ล้ม จนได้ว่าแล้ว เป็นไงล่ะ เก่งดีนัก เจอแก๊งนี้ดิ จบเลย ไม่ใช่เลยหรอก คาโน่มันสู้มาหลายตัวแล้วด้วย แผลเต็มตัวเลย มาเจอบลูก็จบเลยแหละ บลูวิ่งไปไหนอีกวะเนี่ยฮะ เฮ้ย อินโดมินัส โดน อะไรไม่รู้ตายไปแล้วอ่ะ น่าจะทนพิษบาดแผลไม่ไหว รู้สึกว่าคู่นี้มันจะยังไม่จบแฮะ อัลติมาซอรัสกับ ไทรเซราทอป นั่นไงเรียบร้อยตาย เฮ้ย ไม่ใช่ไทรเซราทอปดิ อาโคนี่หว่า อาโคตาย โดยอัลติมาซอรัสฆ่า โอ้ เนี่ย อินโดมินัสสู้ไม่ยอมถอยเนี่ย ตายเลย ไปสู้แล้วโดนเติมแผลไปเรื่อยๆเนี่ย เลือดลดดิ รอเลย
Difficult to watch,
ตอนนี้บลูก็
but easy to admire.
กำลังไล่เหยื่อตัวนี้ นะครับแองคิโลซอรัสครับ
Dinosaurs working together to execute the kill.
บลูก็ได้สั่ง
They are forming groups,
เอ็กโคเดลต้าชาลีไปสู้กับแองคิโลโดยบลูเข้าไปลุมด้วย
societies,
ดูซิว่าเขาจะรอดไหม เอ้าแองคิโลก็ฟาด ไอ้ไง โอ้โห ฟาดเอ็กโคกระเด็นไปแล้ว เอ้ยเดลต้านี่หว่า เรียบร้อย แองคิโลซอรัสตาย เอ้ย ทำไมมันแปลกๆวะ ศพมันหายไปไหนหมด สงสัยมีคนมาเก็บศพละ ถ้างั้นเราก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีการสู้กันแล้ว เพราะว่ามันมีเหลือแค่ไม่กี่ตัวแล้ว มีเล็กซี่ 1993 รอดอยู่ แก๊งบลูครบทุกตัวรอดอยู่ อัลติมาซาร่ารอดอยู่ แต่น่าจะเหลือแค่นี้แล้วครับ ถ้าเกิดเหลือแค่นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เราจะมาพบกันต่อในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย